สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับรายการดูดวงชะตา คลิปนี้นะครับเป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะครับหลายท่านรอคอยติดต่อมาโอ้เมื่อไหร่อาจารย์จะทำสักทีนึงมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่ก็ถือว่าดีนะแต่มันมีช่วงที่ร้ายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ประมาณเกือบ7วัน เพราะฉะนั้นคุณรอติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับคุณจะได้ไประมัดระวังตัวได้ทันนะบางคนก็รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะครับนะเพราะว่าดาวมันดับและดับในเกือบอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกไปให้นะในเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีดาวซึ่งโยกย้ายราศีก็จะมีดาวอังคารย้ายวันที่2มิถุนายน67นะครับช่วงเวลา 2 ทุ่ม 9 นาที นะแล้วก็ย้ายเนี่ยเป็นเกษตรนะครับเข้าสู่ราศีเมษต่อมาดาวพุธเสริฐเป็นเกษตร10มิถุนา67นะครับช่วง 6 โมงเช้า 45 นาทีต่อมาก็คือดาวพระศุกร์เสริฐเป็นจุลจักรนะครับในวันที่14มิถุนายน67เวลา 22:20 นาทีนะครับดูตามรูปดวงดาวบนหน้าจอนะต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับย้ายเนี่ยก็เป็นราชาโชค ในวันที่15มิถุนายน2567นะครับตี 5:03 นาทีเนี่ยนะครับอาทิตย์นี้ก็เข้าสู่ราศีเมถุนนะครับในดวงชะตา ต่อมานะครับก็คือดาวพระเกตุเกตุนี้ก็จะย้ายนะครับทุก2เดือนโดยประมาณเกตุนี้ย้ายเนี่ยนะครับ18มิถุนา67เวลาตี 4:46 นาทีนะฮะ ต่อมาก็คือดาวพุธพุธนี้ก็จะเดินมน นะครับในวันที่27มิถุนายน 2567 นะเวลา ตี 3:44 นาทีนะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะในดวงชะตานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกศิษย์นะFC นะครับที่ติดต่อมาดูดวงชะตานะครับปากต่อปากซึ่งบอกถึงกันเนี่ยนะครับมาดูดวงชะตากับอาจารย์เสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับดูฤกษ์ผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่การเริ่มต้นชีวิตในสิ่งต่างๆนะครับมาดูดวงชะตาดูฮวงจุ้ยออนไลน์เนี่ยอาจารย์ก็บอกให้ไปอย่างเต็มที่นะครับในการเริ่มต้นของชีวิตของมนุษย์คนเรานะครับทั้งในการดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับและในระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับในทางฮวงจุ้ยในหล่อแกทั้ง8ทิศเนี่ยนะครับ ในการกำเนิดของชีวิตของมนุษย์คนเราเนี่ยนะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ในการเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์ของคนเราเนี่ยครับตั้งแต่เกิดนะคุณร้องอูแวอูแวออกมาเนี่ยนะครับนะในการเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์หรือการเริ่มต้นขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะครับครอบครัวใหม่ในสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับถ้าบ้านคุณเนี่ยไม่ว่าจะหันทิศไหนก็สุดแท้แต่คุณ นะครับคุณก็จะมีบ้านคุณก็จะมีประตูบ้านนู่นนี่นั่น นะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของมนุษย์เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นที่ทางทิศตะวันออกครับตัวจิ้นนะกะเบ้าอีกนะครับคือเสียงร้องตำแหน่งนี้ต้องถือว่าเป็นตำแหน่งครอบครัวนะครับ นะในการเริ่มต้นในสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าคุณจะเริ่มเข้าบ้านของคุณนะครับเพื่อความเจริญรุ่งเรืองความเป็นสิริมงคลนะคุณก็จะมายืนเริ่มต้นอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านของคุณ นะบางคนอาจจะยืนถือพระพุทธรูปยืนถือเงินถือทองคำของทรัพย์สินสมบัติของมีค่าบางคนอาจจะถือเตา นะครับนะพอคุณเริ่มต้นเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะเดินต่อไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับตำแหน่งสุ่ง สิงสูงจีนะครับตัวสูงเนี่ยเปรียบเสมือนตำแหน่งแห่งความร่ำรวยครับ ทิศเศรษฐีอาจารย์ถึงบอกไงว่าถ้าหน้าบ้านคุณเนี่ยหันทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคือทิศเศรษฐีครับบ้านเศรษฐีไปตลอดเพราะทิศนี้เนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะเลือกประตูบ้านเนี่ยหันทิศนี้นะครับตำแหน่งสูงนะคือความร่ำรวยนะทิศเศรษฐีในตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นธาตุลมนะเป็นธาตุลมและไม้นะครับซึ่งก่อเกิดเนี่ยนะลมก็จะมีกลิ่นหอมเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นหน้าบ้านคุณตำแหน่งนี้คุณจำไว้เลยอย่าให้กลิ่นเหม็นนะถ้ามีกลิ่นเหม็นเข้ามาเนี่ยเป็นอัปมงคลทันที นะครับหน้าบ้านตรงนี้คุณจะต้องทำให้เนี่ยเรียบร้อยสะอาดสะอ้านให้มีกลิ่นหอมนะครับและความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเข้ามาหาคุณโดยธรรมชาติ นะครับพอคุณมาถึงตำแหน่งนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับก็ให้คุณเนี่ยเดินต่อไปนะครับไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปตำแหน่งเคียง นะก็คือผู้อุปถัมภ์ นะครับคือถ้าทรัพย์สินเงินทองนู่นนี่นั่นนะครับคุณมาวางตรงตำแหน่งนี้ได้ นะครับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับสุขเคียงไหให้คุณวางตรงตำแหน่งเคียง นะครับวางไว้เนี่ยก็จะมีผู้มาสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้คุณมาทางทิศตะวันตก เฉียงใต้ นะครับตำแหน่งบีคุงซิมตำแหน่งสมรสนะครับเป็นตำแหน่งคู่ครองนะครับการแต่งงานหรือเป็นตำแหน่งของแม่นะครับตำแหน่งตรงเนี้ยนะควรที่จะวางของเป็นคู่คู่ นะครับจะได้เสริมดวงชะตาในเรื่องของความรักความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณหรือคุณจะวางกระถางต้นไม้นะครับซึ่งเป็นไม้แบบธรรมชาตินะครับจะส่งเสริมในเรื่องของความรักในด้านของเสน่ห์เป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณนะครับพอจากตำแหน่งนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็มาทางทิศตะวันตกครับแกอิ๋วซิงนะครับเป็นตำแหน่งบุตรหลาน นะก็ถ้าคุณอยากที่จะมีลูกมีหลาน นะครับถ้าบางคนทำแล้วไม่มีลูกสักทีนึงนะทำ เขาเรียกว่าอะไรทำกิฟมาแล้วเนี่ยนะครับทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมา20กว่าครั้งแล้วยังไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณมาอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านของคุณครับแล้วก็มาทำการบ้านนะครับนู่นนี่นั่นก็ลองดูซิแบบธรรมชาตินะครับคุณมีโอกาสที่จะมีบุตรหลานนะครับที่ดีลูกหลานตรงตำแหน่งนี้นะ พอจากตำแหน่งทางทิศตะวันตกแล้วนะครับเสร็จแล้วคุณเนี่ยนะครับขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับซึ่งเป็นตำแหน่งความรู้ทิวกึ่งเอียงนะครับเป็นตำแหน่งความรู้นะในสิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับพอเสร็จแล้วให้คุณลงมาทางทิศใต้เป็นตำแหน่งลี้ครับ คือชื่อเสียงครับเกียรติยศชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะครับในดวงชะตาพอเสร็จแล้วให้คุณขึ้นเหนือไปเลยครับนั่งเรือเพราะทิศเหนือเนี่ยเป็นตำแหน่งธาตุน้ำ นะครับส่งเสริมในเรื่องของการงานอาชีพมั่นคงนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคชะตาเนี่ยนะครับชีวิตของมนุษย์คนเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะครับจนมีครอบครัวการเริ่มต้นชีวิตใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ การเดินพลังให้ครบทั้ง8ทิศในบ้านของคุณเนี่ยถือว่าเป็นมงคล นะในดวงชะตาก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาอันนี้ถือว่าอาจารย์มาบอกเคล็ดลับแบบฉบับโบราณของจีนให้กับคุณเลยนะครับและถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะเสริมดวงชะตาตามหลักฮวงจุ้ยนะครับแซกีภายในบ้านด้วยกิเลนน้ำเต้าเซียนทองเหลืองนะครับจากประเทศจีนโดยตรงนะซึ่งจะบรรจุทั้ง5ธาตุเข้าไปข้างในนะครับจะมีเคล็ดลับที่จะอยู่ข้างในนะนะครับแล้วก็จะมีเส้นผมของคุณเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีอื่นๆอีกนะอันนี้มันเป็นเคล็ดลับนะครับอาจารย์บอกไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจจะเสริมดวงชะตาแบบจีนอันเป็นมงคล นะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับนะชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในดวงชะตาเนี่ยบ้านคุณหันทิศไหน บ้านคุณหันทางทิศเศรษฐีไหมครับ นะจะได้เป็นเศรษฐีชลสีชลสี <laughs> นะท่านใดสนใจจะดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับปรับเสริมนิดนึงนิดนึงแก้นู่นนี่นั่นเนี่ยชีวิตคุณก็จะราบรื่นดีขึ้น นะครับนอกเหนือจากดวงชะตานะโอเคเพราะฉะนั้นมาพูดถึงดาวอังคารนะครับดาวอังคารนี้ย้ายราศีในวันที่2มิถุนายน 2567 เวลา 22:09 น.เนี่ยนะครับเครื่องอังคารเนี่ยย้ายเข้าสู่ภพมรณะเป็นเกษตรครับ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณก็โอเคดีนะ ไม่ได้ป่วยอะไรมากมายนะครับในดวงชะตาของคุณแต่ในเรื่องของเพื่อนเนี่ยนะครับสหัชชะมรณะเพื่อนอาจจะน้อยช่างมัน นะครับในเรื่องของสังคมต่างๆเนี่ยนะ เจ้าชะตาเพื่อนน้อยนะครับหรือมักจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับในหมู่สังคมเนี่ยนะแต่ก็ยังส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ แล้วก็ให้บริหารชีวิตให้ดีนะครับ นะเพราะดวงชะตาคุณเนี่ยพออะไรดีๆเข้ามาเนี่ยนะคุณก็มักจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆนะครับนะโอเคมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธดาวพุธนี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันเนี่ยเป็นดาวในเรื่องของการงานหลายคนที่รอคอย นะครับพุธเสริฐเนี่ย10มิถุนายน67เวลา 6:45 น.เนี่ยนะครับเข้าสู่ภพกรรมะเป็นเกษตรครับโอ้โหดวงชะตาของคุณเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีการใส่ใจมุ่งมั่นในด้านการงานเนี่ยส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมั่นคง นะครับคุณก็จะวันๆทำแต่งานนะในช่วงนี้แล้วมันมั่นคงเป็นอย่างดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในดวงชะตา แต่ว่าอาจารย์เตือนไว้นิดนึงของชาวลัคนาราศีกัน นะครับอย่างที่บอกช่วงตอนต้นเนี่ยนะ ดาวมันจะดับเกือบ7วัน นะครับคือประมาณตั้งแต่วันที่10เป็นต้นไปเนี่ยดาวที่ดับก็คือดาวพระศุกร์ ดับยันไปจนถึงวันที่15เนี่ยคุณนับสิกี่วัน หลายวันนะเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นดาวเจริญภพสู่ภะ และการเงิน มันจะมีปัญหาอะไรเนี่ยคุณต้องระวังวางแผนเตรียมการให้ดีนะครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะคือบางคนอาจจะดีก็ได้ บางคนอาจจะไม่ดีก็ได้อันเนี้ยคืออาจารย์ให้คุณเนี่ยรัดเข็มขัดและระมัดระวังให้ดีในดวงชะตาของคุณ นะถ้ามันไม่เกิดก็ดีก็ถือว่าดีนะครับถ้ามันไม่เกิดนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงดาว พระศุกร์นะครับดาวศุกร์นี้ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเนี่ยในวันที่14มิถุนายน 2567 เวลา 22:20 น.นะครับศุกร์เสริฐนี้เข้าสู่ราศีเมถุนนะครับเป็นจุลจักรนะในดวงชะตาของคุณถือว่าโอเคนะครับคือคุณจะเป็นคนที่รักในการทำงานมาก นะครับแสดงว่าคุณจะลุยงานอย่างเต็มที่ มีความสำเร็จนะครับ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักโมเมาเสพสมจนสมทานเรื่องงานครับก็ขอให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การลงทุนในธุรกรรมใดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง นะครับในดวงชะตาของคุณการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะแล้วก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน นะครับแต่ก็ต้องระวังนะตั้งแต่วันที่10ถึง15แต่พอ16ไปแล้วดาวศุกร์ดีขึ้น ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับโอเคมาพูดถึงดาวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ดวงชะตาของคุณในดาวอาทิตย์นี้จะย้ายในวันที่15มิถุนายน67เวลา ตี 5:03 น.นะครับอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพกัมมะนะครับ คือดวงชะตาคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเรื่องงาน จะมีหน้ามีตาในสังคมที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะดาวอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นราชาโชค นะครับคือความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นงานหรือความรับผิดชอบของเจ้าชะตานะครับส่งผลให้ได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาหรืองานที่เจ้าชะตาทำเนี่ยรับผิดชอบอยู่ไม่ใช่งานที่ธรรมดาเป็นงานทำแบบลับๆหรืองานที่บุคคลทั่วไปเขาทำกันไม่ได้แล้วก็เอามาให้คุณทำนะครับคุณก็สามารถทำได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับความเสียหายเป็นงานของเจ้าชะตาที่จะต้องทำให้ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นคุณลุยงานให้เต็มที่ไปเลยนะถ้าคุณสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อันนี้แหละดียาวไปเลยไปยันปีหน้าเลยของชาวราศีกัน นะครับโอเคมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระเกตคือดวงชะตาของคุณในดาวเกตจะย้ายราศีในวันที่18มิถุนายน67เวลา 4:46 น.นะครับเกตนี้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ นะถือว่าคุณจะมีสิ่งใหม่ๆนะครับคือดวงชะตาของคุณเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับความทุกข์เพราะบุตรหรือบริวารนะครับหรือความเดือดร้อนนะหรือการพลัดพราก นะอันนี้คือต้องระมัดระวัง นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะไปขอบุตรขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะดวงคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ได้ ลูกแฝด นะครับลูกแฝดไม่ธรรมดาเนี่ยได้ทีมีลูกแฝดเลยนะแต่ก็ต้องถ้าคุณมีลูกแฝดคุณต้องแก้เคล็ดแก้ดวงด้วยนะครับ นู่นนี่นั่นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจดูดวงชะตาโดยละเอียดนะครับเสร็จแล้วก็ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ต่อไปเลยนะครับคุณจะประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ โอเคอันนี้มาพูดถึงนะครับต่อก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธนี้จะเดินมน นะครับในวันที่27มิถุนายน 2567 เวลา 3:44 นาทีเนี่ยพุธนิมนต์เข้าสู่ภพลาภะ นะครับถือว่าเป็นนระอุดมเกณฑ์โอ้โหมีกินมีใช้ดวงเศรษฐีครับ การเงินคุณดีไม่มีปัญหาคุณจะได้เงินอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้รับเงินมากเงินเยอะด้วยนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะพยายามไขว่คว้านะครับหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับช่วงนี้เนี่ยตนุลาภะตัวเองไปซื้อของร้านไหนร้านนั้นขายดีนะครับชาวราศีกันก็ติดต่อมาดูดวงชะตาอาจารย์เยอะๆจะมีความสำเร็จมีโชคลาภนะครับเป็นอย่างดีนะของดวงชะตาของคุณนะครับ นะโอเคต่อมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับคือดวงชะตาของคุณเนี่ยพระจันทร์จะดับ ในวันที่6มิถุนายน 2567 เวลา 1:23 น.นะครับดาวพระจันทร์ดับที่ราศีพฤษภครับเรื่องสู่พระภพสู่พระ อันนั้นนะคุณต้องระวังนิดนึงนะครับเครดิตชื่อเสียงต่างๆเรื่องผู้ใหญ่ต้องระวัง ต่อมาพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่22มิถุนายน67เวลา 7:59 น.อยู่ราศีธนูภพพันธุ คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีความสำเร็จ นะครับโชคลาภเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อาศัยทรัพย์สินนะก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะครับ โอเคนะ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงนะครับถามต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับศาลอากงเจ้าที่ตีจูเอียะของอาจารย์เนี่ยแหละครับว่า นะอากงเจ้าที่ตีจูเอียะจะมีอะไรที่จะบอกกับชาวลัคนาราศีกันไหมครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับชาวกันเนี่ยนะในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยนะครับถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างลับๆนะครับหรือบางคนอาจจะมีใครทำลับหลังอะไรเรื่องงานคุณตัดหน้างานอยู่นะ <laughs> ก็ต้องระวังไว้ด้วยแต่การเงินดีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดขัดมีอุปสรรคมันจะถูกเปิดออกหมด นะครับกู้แบงค์ผ่านการเงินดีงบประมาณผ่านสมหวังทุกอย่าง นะครับลงทุนนะมีลูกค้ามาเทรดหุ้นร้อยล้านพันล้านสมหวังเป็นอย่างดีในดวงชะตาความรักคุณก็จะมีเสน่ห์นะครับต่อเพศตรงข้ามหรือมีคนเก่าๆให้ความสนใจชาวราศีกันในช่วงระยะเวลานี้ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินดีความรักก็โอเคส่วนงานต้องไประมัดระวังนิดนึงนะครับว่าใครจะมาตัดหน้างานหรือทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่าของชาวลัคนาราศีกันนะครับ โอเคนะอันนี้ครบแล้วในดวงชะตานะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับกด Subscribe ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ